1 เดือนมานี้คุณผู้ชมคงจะได้ยินคำเตือนว่าประเทศไทยกำลังเผชิญภัยแล้งรุนแรงนะครับแต่อาจจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่าสุดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสรุปแล้วว่าเขื่อนอุบลรัตน์เหลือน้ำถึงแค่เดือนเมษายนขณะที่เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์กำลังนับถอยหลังเหลือน้ำใช้เพียงแค่120 วันเท่านั้นครับ วันนี้เขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำใช้การได้เหลืออยู่เพียง5% หรือ 85 ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุเขื่อนทั้งหมดกว่า 2,400 ล้านลูกบาศก์เมตร นายวรวิทย์ระวีนิพาพงศ์ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือบอกว่าน้ำที่มีอยู่นี้จะใช้ได้ถึงประมาณวันที่ 11 เมษายนนี้ถ้าไม่มีน้ำไหลเข้ามาเพิ่มซึ่งจะระบายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคให้กับอำเภอเมืองขอนแก่นน้ำพองและอุบลรัตน์เท่านั้นอาจจำเป็นจะต้องใช้น้ำก้นเขื่อนหรือ Dead Storage มาเพื่อการอุปโภคบริโภคจนกว่าฝนจะตกต่อไป ส่วนในลุ่มน้ำเจ้าพระยาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและกรมชลประทานตัดสินใจปรับแผนการใช้น้ำในฤดูแล้งนี้ใหม่ จากเดิมที่จะระบายน้ำจากเขื่อน 2,900 ล้านลูกบาศก์เมตรตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2558 ถึงเมษายน 2559 เปลี่ยนเป็น 3,200 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อจะช่วยพืชทนแล้งและพืชสวนกว่า 300 ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้ขณะนี้น้ำสำรองในช่วงฤดูฝนตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมจะมีเพียง 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือใช้ได้ถึงเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้น
ก็ระบายวันละ15 ล้านนะครับ ก็อยากให้เกษตรกรเนี่ย ได้ใช้น้ำกันอย่างประหยัด ถ้าเราปลูกข้าว ปัจจุบันเนี่ยการปลูกข้าวก็ต้องใช้น้ำปริมาณมากนะครับ1 ล้านไร่เนี่ยต้องใช้น้ำ1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้น อยากจะประชาสัมพันธ์หรือช่วยกันรณรงค์ อาจจะไม่ถึงกับงด แต่ว่าลดพื้นที่การปลูกลงนะครับ
แม้ว่าน้ำในเขื่อนปีนี้จะมากกว่าวิกฤตภัยแล้งปี 2537 แต่ความต้องการน้ำในปีนี้มากกว่านะครับเช่นเขื่อนภูมิพลปี 2537 จะระบายน้ำขั้นต่ำ 3 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันแต่ว่าปีนี้ต้องระบายที่ 5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันขณะที่เขื่อนสิริกิติ์ปี 2537 ต้องระบายน้ำวันละ 7-8 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ปีนี้ต้องระบายน้ำมากถึง 8-10 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ส่วนความต้องการใช้น้ำของการประปานครหลวงในปี 2537 ต้องใช้น้ำวันละกว่า 2 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าในปีนี้ต้องใช้น้ำประปามากถึง 5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ